จำได้ปะเนี่ยเพลงนี้ ได้นะ อะไรนะ ฮะ มา
จริง และจริงๆก็พร้อมจะไป แต่วันนี้ เธอเป็นคนที่ขอให้รอ อีกครั้ง ที่จะยอมเธอแม้ใจมันจะท้อ กับการต้องรอให้เธอนั้นเปลี่ยนเลือกเขา ลง อยู่กับรักที่หวัง ลง กับเหตุผล ที่เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ เขาจะครบทุกวันมันเหมือนทนกันไป อยู่ในระยะทำใจในการเลิกลา อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แค่กลัวเธอไม่เข้าใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจให้คนที่มันรักเธอ เพลงอะไรมันง่ายจัง เสีย อยู่กับรักที่ต้องทนรอแต่จะขอ ก็พร้อมจะรอแม้นานเพียงไร ก็รู้ ลึกๆว่าเธอยังรักเขาเต็มใจ ความหวังที่รอในใจมันหายไป ช่วยกันหน่อย อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า เพลงอะไรเพราะ แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่เข้าใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติ ความเสียใจให้คนที่มันรักเธอ สุดท้ายคนเราไม่เหลืออะไร ยิ่งซ้ำเติมความเสียใจให้คนที่มันรักเธอ
ขอบคุณมาก สุดยอด I love you
ผมจะบอกว่า นะฮะจำเนื้อไม่ได้นะครับแต่ก็ต้องขอบคุณ
ก็ ไม่ต่างกัน
Google ด้วยนะครับที่ช่วยเหลือ
ขอบคุณแฟนคลับพี่รุจที่นำผิดนะฮะนำร้องผิดเมื่อกี้นี้นะฮะ
ครับ ใช่ใช่
มาถึงก็มาฮุกใส่เลยเมื่อกี้นี้
อะไรนะเชิญกันขึ้นมาหน่อยดีกว่า คือจริงๆไม่น่าเลือกเพลงนี้มาเลยจริงๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พลาด
เพราะว่า
มันเพลงที่ร้องยากมากเลยนะ คุณร้องเพลงนี้ได้ตั้งแต่ตอนที่เข้ามาประกวดตอนแรกที่โอ้โหแบบเก่งมากเลยนะ
โอ้ย
ขอปรบมือให้หน่อยดีกว่า
พี่ขอบคุณมากครับ พี่ต้องเห็นตอนที่ผมอัดครับ
ครับเป็นไงฮะ
สุดท้ายคนตามไม่เหลือโอ้ยยากแท้ทรมาน
สูงจังเลย
สูงมาก
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ยืนปกติแล้ว
สูงจนพอแล้วพอแล้วครับ
ก็ ชื่นชอบเพลงพี่รุจเหมือนกันผมรู้สึกว่าเพลงสองเพลงนี้เป็นเพลงที่อมตะ
ครับ ครับแต่คุณก็ยังร้องผิดอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรจริงๆชอบมาก
ก็ผมจริงๆแล้ว อยากจะเปิดเนื้อเหมือนกันแต่ว่าเราเกรงใจไงคือแฟนคลับพี่รุจ
ครับ คุณบอกว่าผมไม่เกรงใจใช่ไหมครับ
ใช่เราควรจะให้เกียรติไง
โทษนะครับใครอัดคลิปอยู่นะครับไม่ต้องลง
ควรจะให้เกียรติ
ครับไม่ต้องลงสองเพลงนี้นะครับถือว่าอันนี้คือให้เฉพาะคนที่มา
เนี่ย ถูกต้อง
เป็นเหมือนกับ Exclusive ให้สำหรับคนที่มาเท่านั้นแล้วก็คนที่อยู่รอบนอกที่เป็นตู้ปลาอยู่ข้างนอก
ใช่ ครับ
นะครับก็ต้องขอบคุณด้วย
เพราะเราเชื่อว่าถ้าเราทำผิดไป ทุกคนก็จะคิดว่าพวกเราก็ทำผิดนะครับผม
นะ
ให้อภัยเราอยู่แล้วให้อภัยเราอยู่แล้วไงใช่
แล้วมันดีขึ้นยังไงวะ อ๋อทุกคนเข้าใจเรา
เข้าใจเรา
นะครับเพราะไม่ใช่เพลงของเราแต่เราอยากร้องให้ทุกคน
ครับแม้จะนอนและฝัน
นะโอเค ฉันมีแต่เธอเท่านั้นเฮ้ยไม่ใช่พี่เพลงผมนี่
เพลงพี่ไง
เพลงพี่เสือ
ครับ
นะฮะ
อ่ะ
อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า
อันนี้บนสีคำสร้อยเหรอพี่ ผมไม่ได้ร้องเลยขนาดนี้
โอเค
โอเค
อ่ะ
ร้องเพลง
เรามาต่อกันดีกว่า
ต่อดีกว่า
งั้นเอาใครดีคุณแล้วกันนะขอเสียงให้ต้องการด้วย
ผมก่อนดีกว่า